ซึ่งเป็นที่มาของข้อที่สองนะครับผมที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือตัวของระดับของอินซูลินที่เพิ่มขึ้นสูงครับตัวของน้ำตาลเนี่ยนะครับมันเป็นตัวการนะครับที่ทำให้ตัวของอินซูลินที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยผมมันพุ่งขึ้นสูงครับเขาเรียกว่าเป็นภาวะ insulin spike นะครับตัวของอินซูลินนะครับผมจะถูกหลั่งออกมาจากตัวของ pancreas หรือว่าตัวของตับอ่อนของร่างกายของเราครับหลังจากที่เรากินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตครับแต่ความพิเศษนะครับของน้ำตาลก็คือมันทำให้ตัวของระดับของอินซูลินนะครับมันพุ่งทะลักทะล้นออกมานะครับจากตัวของ pancreas นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ติดหวานใช่ไหมครับติดหวานไม่พอนะคุณเป็นคนที่กินหวานแล้วไม่หวานนะครับคุณกินหวานแล้วแบบเฮ้ยทำไมไม่หวานวะเราก็เติมความหวานเพิ่มเข้าไปใช่ไหมพอเราเพิ่มความหวานเข้าไปครับมันกลายเป็นว่าเราทำให้ตัวของอินซูลินอ่ะมันหลั่งหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันเป็นแบบนี้นะครับนานวันเข้าเนี่ยนะครับตัวของเซลล์ในกล้ามเนื้อของเราครับผมจะมีอาการ insulin resistance ก็คือมีอาการดื้อต่ออินซูลินครับทำให้ร่างกายของเราครับมีระดับน้ำตาลในเลือดที่มันสูงเพิ่มมากขึ้นครับและมีการสะสมไขมันส่วนเกินที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ